ระหว่างรอไส้กรอกเราก็จะมาทำขิงดองกัน ขิง ขิง ไม่ใช่เจ้าพ่อเจ้าแม่ไล่ขิงนะ อันนี้ขิง เราปอกขิงกันก่อน
เอาน้ำมาแช่
เอาแต่เขาอะไปแต่หาง
ทำอะไรก็กิน ฝานป้าทำทำอะไรกินไม่ทำไม่กินแกงส้มเดี๋ยวมันตื่นมาเดี๋ยวมันต้องไปหากันกินอีก
เราชอบมองชอบมองแบบว่าเรื่อง
เดี๋ยวควันขึ้น
หลังจากที่เราฝาน ขิงเสร็จแล้ว อันนี้สูตรที่บ้าน จะเอาน้ำร้อน น้ำร้อน เอามาละลายน้ำตาล
ใส่น้ำส้ม
อ่ะ น้ำร้อนประมาณ เอ่อ เท่าไหร่ไม่รู้ละ บอกไม่ถูก แล้วก็น้ำตาล เราใช้น้ำตาลทรายแดง ใส่ไป
พ่อ
พอไหม
พ่อ
สองช้อนเนาะ ประมาณสองช้อน อันนี้สูตรของคุณแม่ คุณแม่ทำ ทำให้กินอร่อยมาก แล้วก็คน ให้น้ำตาลละลายก่อนใช่ไหม
อืม
คนให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลละลายแล้วเราก็เอาขิงใส่หรือว่าเอาน้ำส้มใส่ก่อนไหม
น้ำส้มใส่เลย
ใส่เยอะไหมน้ำส้ม พอท่วมขิง ใส่น้ำส้ม กะประมาณดู
อืมพอ
สูตร สูตรไม่มี
<laughs> ตามใจฉัน
<laughs> แล้วแต่ฉัน สูตรคือแล้วแต่ฉันนะจ๊ะ แล้วเราก็จะเอาขิงที่เราซอยเสร็จแล้วนะ ใส่ลงไป ถ้า ถ้าน้ำในโหลมันน้อยเราก็เติมน้ำส้มลงไป อีกหน่อยได้ แม่อันนี้ใส่เกลือไหม
เออใส่หน่อยนึง
ใส่เกลือหน่อยนึงเนาะ
อืม
เราลืมเกลือกันใช่ไหม ลืมเกลือเดี๋ยวไปใส่เกลือก่อนนะ เกลือมาแล้ว ไม่ต้องเยอะ แค่นี้พอ ใส่ลงไป
พอ บอกพอแล้ว
<laughs> บอกหน่อยบอกหน่อยยังจะตักอีกนะ กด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 มันไป ให้เกลือมันละลาย แม่ต้องห้ามอย่างไว เมื่อเช้าทำกับข้าวก็เค็มปีเลย ต้องใส่น้ำส้มเพิ่มไหมแม่
พอแล้ว
แค่นี้ใช่ไหม
อืม
แช่แค่เนี้ยเสร็จแล้ว แล้วก็แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงก็กินได้นะจริงๆอืมเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวมารอกิน พร้อมกับไส้กรอกกัน เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มาชิมกัน
เราก็ขาน้อยๆด้วย มีกำลังใจเพราะเขาเนี่ยแหละฮะ กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆก็จะนวดมั่งอะไรมั่งถามนั้นทำนี้ตามตามภาษาเด็ก กำลังใจก็มี ความที่ว่าเหนื่อยๆทั้งวันก็